ฮัลโหลสวัสดีฮะ เพิ่งกินข้าวเสร็จถ้าเกิดลิ้นผม ติดไฟก็ขออภัยด้วยเนาะ เผ็ดมาก <laughs> ผมพูดจริงเลย เดี๋ยวใน part นี้นะฮะ เราจะมาสร้างโซน ไว้สำหรับแลกสมุด enchant กับชาวบ้านเนาะ ซึ่งอย่างแรกที่เราต้องการก็คือบล็อกอาชีพ นะฮะ มี 6
กลัวโดนเลย
ฮัลโหลสวัสดีฮะ เอาเปิดไมค์เหรอรอบนี้ EP นี้แปลกแค่ใบไผ่เปิดไมค์ด้วย นี่ไงได้ละได้มา4อันแต่ว่า คือเราต้องสร้างบ้านให้มันอยู่ด้วยเนาะเอาจริงเราไม่ต้องสร้างก็ได้นะแต่แค่อยากให้มันแบบเป็นโซนเหมือนกันกับฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มเหมือนกันกับโซนเหล็กอะตรงนี้จะเป็นบ้านหลังใหม่ให้กับชาวบ้าน ไลเบเรียนโดยเฉพาะนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็พูดตรงๆว่าผมจะสร้างแค่ให้มันแบบอยู่ได้ <laughs> เอาแค่นั้นเลย
ให้มันสวยเลยเดี๋ยวเราจะอายชาวบ้าน
เอาบ้านเขาสวยไม่ต้องหรอกมั้งเอาแค่บ้านเราก็สวยก็พอแล้วป่ะเดี๋ยวตอนนี้มันมี4บล็อกเนาะงั้นเราวางไปก่อนเลย
ที่ขุดก็จะพังแล้วในตอนนี้
<laughs> สร้างแค่แบบบางหลังคาไม่ให้ซอมบี้เข้าก็น่าจะพอแล้วแหละมั้งไอ ชาวบ้านตัวไหนเจ้าไร้ประโยชน์บ้าง เฮ้ยฟาร์มดีกว่าฟาร์ม ไล่ไปยึดอาชีพ librarian ตรงนู้นก่อน
ชาวบ้านอยู่ไม่ใช่เราอยู่
<laughs> โอ้ฮัลโหลสวัสดีฮะคุณปลายเขาเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้ว คุณไปคุณอยู่ไกลนะคุณอยู่ spawner ไม่อยู่หมู่บ้านตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปรับเขาเดี๋ยว
800กว่าบอก
ไปไม่ทำงานเหรอวันนี้เห็นว่างานยังไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ <laughs> งี้ก็ได้ด้วยผมพบคนคิดโอ้โอ้โอ้แครี่เดี๋ยว
เจลี่และ
มันติดปากไปแล้วอะตอนแรกก็เรียกมันเล่นๆนะเพราะว่ามันยิงไกลไงไปมาติดปากแล้วตอนนี้
เธอเอามาเรียกนั่นเลยไหมเรียกยอนเรียกเทลไหม น่าจะมีผลได้เลิก
หาที่หลบก่อนคุณหาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อนเดี๋ยวเรากำลังไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตายตั้งแต่เริ่มเลย เดินไป-100กว่า ช่วง-100 -200จำได้
ไม่มันจะ ไอพิกัดสปอนเรามันจะไม่ติดลบมันเราต้องวิ่งไปไกลประมาณ600บล็อกอะลบ70ใช่ไหมโอเค แคลรี่บาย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 แคลรี่แคลรี่2บายบาย
วิ่งห้าบล็อกไม่ลบ เอาเลยไม่อยู่
บายบายแล้วเราถึงตรงนี้แล้วนะที่เราโดนซอมลุมเยอะๆอะ EP แรกอะ
อ๋ออ๋อไอ้ตรงภูเขาที่ตอนแรกตั้งบ้านใช่ไหม
ใช่ EP ไส้กรอก
อะไรวะ
EP ไหนนะ อ๋อ <coughs> ผมจามเลย
ประเด็นคือไม่รู้เลยแหละว่าคุยมันคืออะไร
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 สมีน้อยเดี๋ยว
ตายตายมีคนตายแน่ๆหนึ่ง
ไม่ต้องมาแหกเลยไปไหนก็ไปเลยไป นี่ไงมีรอยตัดต้นไม้แล้วเจอแล้ว นี่ไงเจอแล้วสวัสดีฮะ
โอ้โหแค่210
ตอนนี้ผมเจอแล้วนะ
ไอพี่ ไอพี่กัดกลับมาไม่ลืม
เอ๊ะสังเกต คุณไปเขาเปลี่ยน skin ว่ะอ๋อชุดไทยด้วย อ๋อสงกรานต์เฮ้ยเลยสงกรานต์มาแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดกลับ
มาไกลเจอมาไกลได้ด้วย
ไปอย่างนี้ แล้วตอนนี้ใบไผ่อยู่ไหนละ
เจอที่บ้าน พิกัดบ้านจำได้
ตอนนี้เราอยู่ในจุดของ EP แรกนะฮะ
อยู่แห่งความทรงจำที่ creeper ระเบิดกินเนื้อเน่ากัน
<laughs> ใช่เลยใช่เลยอีกไกลนะฮะประมาณ 600-700 บล็อกเนาะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนนั้นดีกว่านะฮะ โอเคกลับมาถึงแล้วนะฮะ ตอนนี้ใบไผ่เขาปิดไมค์เนาะ ไม่รู้อารมณ์เหมือนเขาเหมือนกันตามที่ผมบอกไปใน part ก่อนหน้านู่นแหละว่า ถ้าเขาจะเปิดเดี๋ยวเขาก็เปิด <laughs> มาถึงก็เอากันเลยตอนนี้ผมพบเจอคนที่ไม่คุ้นชินกับแมป <laughs> แล้วไปเคาะทำไมคุณ <laughs> ไม่คือต้องเท้าความก่อนหน้าว่าเราจะทำฟาร์มเหล็กแต่ว่ามันไม่มีชาวบ้านก็เลยต้องไปขโมยชาวบ้านจากหมู่บ้านที่เราวิ่งผ่านมาคนนึงแล้วก็มา ฟาร์มปั๊มลูกตรงนี้แหละ มันก็เลยอัดเป็นที่มาของเตียงอัดกัน <laughs> น่ากลัวอะไรคุณน่ากลัวอะไรวิ่งตามเลย แล้วจะเคาะทำไม สภาพ เนี่ยแล้วแยกย้ายทำอาชีพเร็วข้าคือผู้นำสูงสุดของพวกเจ้า ไม่สิต้องชาวบ้าน2ตัวนะ เดี๋ยวเคิร์ดเหรอ ไปชิวแค่ปวดหัวกับลาก EP นั้นก็พอจะแย่แล้วนะอย่าเอางี้เลยขอร้องจังหวะนี้คุณปายเขาก็ไป แอะแอะ ไอซีรีส์ Snapshot ก็เสียเวลาตรงนี้แหละเวลาหาทั้งที <laughs> ผมว่ามีอะไรไม่ดีแน่เลยแอบไปทำพุใช่ไหมเนี่ยฮะแผนการยึดอาณานิคม สภาพ ทำไมหายากหาเย็นอย่างนี้ฮะแค่อี mending เนี่ยนะตอนนี้ได้2อย่างแล้วก็คือlooting แล้วก็ unbreak เนาะ2อย่าง อีกอย่างหนึ่งที่เราจะหาตอนนี้เป็น mending นะฮะยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวเราไป หาคุณปายดีกว่าเขามีแผนจะยึดอาณานิคม <laughs> เอ้ยเขาหายจริงนะเนี่ยเขาอยู่ไหนไม่รู้ ไม้ตะคอต้องไปฝั่งนู้นอะไปไกลหน่อย เพราะแถวนี้มันเป็นเขตร้อนชื้นต้องไปฝั่งนู้นอะไกลเลย เดินไปเลยเดี๋ยว อันนี้ก็โยนหินถามทางจังเลย3 วันนี่กัน3 วันเลยเหรอโอ้นานมาก ไปเข้าค่ายหรือเปล่าเออนั่นน่ะสิไปอยู่ในป่า3 วันไปเข้าค่ายหรือเปล่า สรุปจะได้หาไหมเนี่ย mending วันเนี้ย โอเคถ้าหา mending ได้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วตอนนี้อัปเดตสถานการณ์ว่าคุณปายเขาออกไปหาไม้แล้วก็ออกไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวทุบไปเรื่อยๆนะฮะน่าจะเจอ Mending Fortune ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ทำไมมันชาวบ้าน ไลเบเรียนเหลือแค่2ตัวเอง อย่าบอกว่าโดนซอมบี้ฆ่าตายไปแล้วนะ เฮ้ย เจอแล้ว20 mending นี่แลกมา3เล่มเลย <laughs> ได้แล้ว mending เย้แปะแปะแปะปรบมือ ฮ่า <laughs> ไปอยู่ไหนมารู้ว่าเดินไม่ได้กันเหรอ ตกใจว่าโดนซอมบี้ฆ่าตายโถ โอเค เดี๋ยวผมไปตีนี่ก่อนเลย <laughs> ชาวไร่แน่ๆชาวไร่ทำไมอ่ะ อ๋อใบไผ่มา <laughs> เออใช่ตอนนี้ใบไผ่ไม่อยู่สงสัยสาวมาชาวมาหา โอเคตอนนี้ เราเหลือภารกิจสุดท้าย นั่นก็คือการหาฟอร์จูนเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว ถ้าเราได้ part หน้าเราลุยแน่นอนนั่นคือนอน <laughs> ยัง <laughs> Unbreak ได้แล้ว Mending ได้แล้วเดี๋ยวฟอร์เอามานี่มา ซื้อ emerald ไม่พอไม่เป็นไรจังหวะนี้ ร่วมๆ2 ชั่วโมงได้นะฮะ คุณไปเขาไปแล้วไปรับ ไม่รู้จะกลับมาตอนไหน <laughs> กำลัง อ๋อโอเค เราจะเอาคนสุดท้ายเป็นใครดี เอาใครที่ไร้ประโยชน์มากที่สุดดีประเด็นคือใบไผ่แลกอาชีพไปเกือบหมดทุกคนแล้วนะสิ อยู่ทำอาชีพบล็อกไหน บอกข้ามา อย่าบอกว่าไกลชาวบ้านเลยไกลๆนะ ชิวไป อยู่มาหาฟอร์จูนให้ข้าดีกว่า เฮ้ย <coughs> ดอกเดียวได้เลยเฮ้ยเหี้ยเลยจะเชื่อ หนังสือมีไหมหนังสือ มาฟอร์จูน ขอบคุณมากเก้ได้แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปตีใส่ pickaxe ของเรากันดีกว่า โอเคเรียบร้อย ได้มาแล้ว2อย่างหลักๆดาบกับที่ขุดเนาะดาบมี sharpness กับ looting ส่วนนี้เราก็แลก fortune กับ mending ได้มานะฮะหลักๆเรียบร้อย <laughs> ตั้งแต่คุณไปอยู่ไหนวะโอ้โหดูขีดข้างบน โอ้โห ผมขีดเดียวอะสภาพตอนนี้ ของผมน่าจะเป็นแบบ ยุคดึกดำบรรพ์ Wi-Fi 2G อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำตามเป้าหมายได้แล้วนะคลิปนี้ เดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกันที่เหมืองนะครับผม <laughs> โอเคเรียบร้อย ฮ่าฮ่ายังไงก็ไว้เจอในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ